ถือว่าทิ้งช่วงไว้ไม่นานสำหรับการอัปเดตเกม แต่สำหรับ ดี แอล ซี เนี่ยก็ถือว่านานมากอยู่ดีครับ ผมขอมาอัปเดตแบบรวดเร็วกับตัวอย่าง Muzan ที่เขาจะเป็นฟรีอัปเดตให้ ถ้าหากคุณมีเกมอยู่ในคลังหรือว่าซื้อแผ่น พี สี่ พี ห้า ไว้แล้วก็สามารถเข้ามาเล่น Muzan วันนี้ได้เลย เพราะว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ สิบแปด กันยาพอดี แล้วเขาก็ยังปล่อยข้อมูลของตัวละคร ดี แอล ซี แรกเนี่ยที่มาจากปราสาทไร้ขอบเขต part หนึ่งอะให้เราดูก่อนด้วย มาครับผมจะสรุปแบบไวๆให้ ตอนแรกผมว่าจะลงแค่ teaser Muzan นะ แต่ตอนที่ผมมาอัดคลิปนี้เนี่ยมันผมน่าจะลงวันที่ Muzan เข้าพอดี โอเคงั้นผมก็เข้ามาลอง Muzan เลย ดูครับทุกคน อันนี้คือท่าเดินเขานะ ท่าเดิน Muzan นะโคตรออร่าฟาร์มเลย <laughs> ออร่าจัดๆ คือท่าเดินเฉยๆเลยอะอันเนี้ย โอเคทีนี้มาดู combo กันเลย อันนี้กดตีธรรมดา โอเค อันนี้ตีธรรมดาเสย โอเค มีหน่วงออกมา ตีแอร์ ตีลง ปัง โอเค ประมาณนี้หลักๆ ก็เล่นง่าย ทีนี้มาดูท่ามนสูรเขา ท่ากรงเล็บกวาดปึ๊บ อ่า อันนี้ผมเล่นเป็นจอยเพย์นะทุกคน กรงเล็บกวาด อันนี้คือกดสามเหลี่ยมธรรมดา แล้วก็ถ้าเดินหน้าปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ เปลี่ยนมุมกล้องสักหน่อย ถ้าเดินหน้าสามเหลี่ยมก็จะเป็นการพุ่งเข้าไป แล้วก็ข่วนสองรอบ ระยะเนี่ยค่อนข้างไกลมากอยู่นะ แล้วก็แถมต่อคอมโบได้อีกด้วย แถมต่อคอมโบได้อีกต่างหาก แล้วแถมสองท่าเนี่ย ใช้กลางอากาศได้นะ เฮ้ย เนี่ยเห็นว่าใช้กลางอากาศได้ ใช้กลางอากาศได้ เออ ทีนี้มาดูท่ากาดแล้วก็ท่าสามเหลี่ยมเขานี่ ระยะค่อนข้างไกลนะ ถ้าพูดถึงระยะไกลมาก ระยะไกล ระยะไกล คือแค่เริ่มแมตช์มาผมว่า โอ๊ย ไม่ถึง เกือบนะ อืม เดินไปก้าวหนึ่งก็ได้อยู่ แต่อีกฝ่ายคงกันพอดี ทีนี้มาดูท่าจับเขา ท่าจับก็ไกลเหมือนกัน เป็นตัวที่เล่นระยะแบบไกลมากๆเลยนะ มุมนั้นอาจจะมองไม่ไกลใช่ไหม ดูมุมนี้ โอ้โห ไกลไหม เนี่ย โอ้โห ถ้าจับ เนี่ย ระยะ ระยะขนาดนี้ถึงนะ อืม คือ คือถ้ายืนไม่ระวังอะ คือเนี่ย โดนจับได้เลย ปึ๊บ ระยะไกลมาก ทีนี้มาถึงท่า Special Move เขาที่เป็นตัว แอล หนึ่ง ท่าแรก โอเค เป็นวงกว้าง ส่วนท่าที่สอง เป็นกระโดดขึ้นไปแล้วก็สาดแส้น้ำออกมา อืม ปึ๊บ นี่เป็นกวาดแบบวงกว้าง แล้วก็เป็นกระโดดขึ้นไปปั๊บ กวาดแส้น้ำออกมา อืม หลักๆประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนท่า Burst เขาก็เหมือนที่เห็นในตัวอย่างเลย จะเป็นเข้าไปข่วนใช้กรงเล็บ เนี่ย อื้อฮือ โอ้โฮ <laughs> โคตรออร่าฟาร์ม แล้วก็แอนิเมชันเซิร์ชก็จะเป็นในตัวอย่างเหมือนกัน นี่ โชว์หน้าเท่ๆนะครับ Muzan นี่ต่อหมดอีก โอ้โหดู นะ สุดป่ะ เนี่ย ต่อหมดอีก ทีนี้มาถึงท่าไม้ตายเขาแล้ว
もういい。ないましいやつ。この私が始末してやる。二度と私の支配に入るな。雑魚め、後悔するがいい。
อย่างเฟี้ยวเลย ไหนๆผมก็เข้ามาเล่นแล้ว ก็แวะเข้าไปออนไลน์สักนิดนึงแล้วกันอะ เอามาให้ดูครับทุกคน ตามนี้เลย
もういい。目障りな虫けらめ。雑魚め。虫が走る身の程をわきまえる。見切れない。目障り。もういい。
あとは任せてだ。
もういい。目障りな虫けらめ。
私は限りなく完璧に近い生物だ。
身の程をわきまえろ。地獄に落ちるがいい。勝負そこまで。
私が正しいと言ったことが正しいのだ。
ส่วนที่น่าสนใจจริงๆของคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิป ดี แอล ซี part แรกของปราสาทไร้ขอบเขตที่เขา confirm มาแล้วเนี่ยว่าจะมีตัวละครให้เราได้เล่น เจ็ด ตัว แต่เป็นตัวละครเดิมไปแล้ว ห้า ตัว <laughs> แซวแซวแซวซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครใหม่นะทุกคน เพราะว่าเขาวงเล็บไว้แล้วว่าเป็นปราสาทไร้ขอบเขตท่านี้เราก็จะได้ตัวละครใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ดี แอล ซี ชุดแรกเนี่ยเขายังไม่ประกาศวันวางจำหน่ายไว้ แต่เรามาดูตัวละครที่เขาเนี่ยล็อกมาไว้ให้เราแล้วในชุดแรกก่อนเลย โดยจะมีทันจิโร่ เซนิสึ กิยู ชิโนบุ อาคาสะ วงเล็บปราสาทไร้ขอบเขต กับอีก สอง ตัวละครใหม่กริปอย่างโดมะกับไคกาคุนั่นเอง โดยตัวละครเดิมจากที่ผมเล่นภาคนี้มาเนี่ยเขาจะเปลี่ยน moveset ใหม่ทั้งหมดเลยนะ อย่างทันจิโร่ภาคนี้ที่มีสี่ร่าง คอมโบไม่ซ้ำกันเลยทั้งปานวาลีปานตะวันคือ ถึงแม้ว่าจะมีปานวาลีมาปนด้วยนะร่างนึง แต่ก็เออก็ยังถือว่าไม่ซ้ำคอมโบกันอยู่ดีนะ แล้วก็อย่างเซนิสึเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้คอมโบเดิม แต่ท่าไม้ตายใหญ่กับท่าปานของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละท่าเลย ซึ่งคนที่ซื้อตัว Deluxe เหมือนผมเนี่ยของเกมนี้ ก็ต้องมาจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อตัว ดี แอล ซี หนึ่ง อันนี้นะ เพราะเขาไม่ได้รวมไว้ใน Deluxe นั่นเอง จริงๆผมอ่ะอยากเล่นคานาโอะนะ แต่ว่าก็พอเข้าใจได้ครับว่าน้องอ่ะยังโชว์ท่าแอคชั่นหรือว่าไม่ได้โชว์ปานเยอะขนาดนั้นก็น่าจะต้องรอ ดี แอล ซี สอง หรือไม่ก็เกมภาค สาม ไปเลย เพราะว่าหนังปราสาทไร้ขอบเขต part สองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะปล่อยมาให้เราได้ดูกันตอนไหน ซึ่งผมมองว่าอย่างต่ำเนี่ยก็น่าจะประมาณ สอง ปีเหมือนที่หลายๆคนเนี่ยหรือหลายๆคอมมูนเนี่ยมีการพูดคุยกัน ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยเกมน่าจะเงียบเหงาพอสมควร ถ้าไม่มีการปล่อยตัวเมะภาคปราสาทไร้ขอบเขตที่เขาตัดมาทำใหม่เนี่ยก็น่าจะเงียบมากๆเลย แต่ถ้าพูดถึงใน ดี แอล ซี ชุดแรกเนี่ยเจ็ดตัวนี้ตัวที่ผมอยากเล่นมากที่สุดเนี่ยจะเป็นชิโนบุครับ คือผมชอบเล่นมาตั้งแต่ภาคแรกยันภาคนี้เนี่ยคือตัวมันบางมาก แต่ตอนที่ผมออกคอมโบแล้วสาดพิษใส่ได้เนี่ยคือแบบคือมันสะใจมากอะคือแบบมันบอกไม่ถูกจริงๆทุกคนแต่มันเล่นสนุกมากจริงๆกิยูกับทันจิโร่เนี่ยของ ดี แอล ซี นี้น่าจะมีท่าคู่ที่เป็นท่าพิเศษเนี่ยมาให้แน่นอน คนที่ดูหนังมันเนี่ยก็จะเห็นซีนนี้จากฉากเปิดเรื่องเลย ซึ่งผมว่าอันเนี้ยเขาไม่น่าพลาดนะ แล้วก็ตัวของอาคาซาเนี่ยน่าจะเป็น moveset ใหม่ แล้วก็ท่าไม้ตายใหม่เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือช่วงท้ายเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะ โอ พี มากๆสำหรับอาคาซาของเรา ส่วนเซนิสึเนี่ยผมขอ moveset ใหม่นิดนึงนะ พวกท่าคอมโบตัวเดิมสองตัวมันคอมโบเดิมหมดเลยอะเปลี่ยนแค่ท่าปานกับท่าใหญ่อะไรเงี้ยก็ไม่ขอแบบย้อมคอมโบเดิมมาลงน้องตัวนี้แล้วกันนะ ส่วนของชิโนบุเนี่ยผมก็อยากจะเห็นท่าแบบตาขาบหนึ่งร้อยเก้าย่างเก้าสักอย่างหนึ่งนะโอ้โหคือในหนังโรงแบบทำสวยมากสุดยอดมากดูน่าเกรงขามอ่ะขอท่าไม้ตายแบบเวอร์ๆเลยแล้วก็ขอ skill พิษแบบสาดแรงๆ <laughs> แค่นั้นผมก็ happy แล้วครับ ส่วนโดมะกับไคกาคุเนี่ยก็น่าจะอ้างอิงมาจากหนังโรงแน่นอน เพราะว่าไคกาคุคงมาครบอะทุกคน เพราะว่าเขา อืม พูดอย่างนี้มันจะ spoil ไหมเนี่ย คือ <laughs> เขามาโชว์ตัว part นี้แล้วก็จบใน part นี้เลย ส่วนของโดมะก็อาจจะไม่ได้หวือหวาหรือว่าอะไรมากขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนแกก็ติดเล่นๆนะนะโดมะ ส่วนตัวสุด popular อย่างโคคุชิโบเนี่ยก็รอกันต่อไปทุกคน ก็ยังไม่มานะสำหรับ DLC แรก หวังว่าจะออกมาใน DLC สอง ไหม หรือว่าจะแบบรอเกมภาค สาม กันไปเลย ก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับผม เรียกว่ามาอัปเดตให้หายคิดถึงสำหรับดาบพิฆาตอสูรฮิโนคามิสองนะ แต่ DLC สอง เนี่ยผมว่าไม่ต้องมาแล้วก็ได้ครับ รอฉาย part สามจบแล้วค่อยออกเกมมาทีเดียวเลย พอดูจากปราสาทไร้ขอบเขตภาคหนึ่งมาแล้วเนี่ย คือทั้งงานภาพ ซีนแอคชั่น เพลง คือแบบ <tsk> ขออนุญาตนิดนึงเลย แม่งโคตรดีอ่ะ คือผมถึงกลับไปดูแบบสองรอบเลยนะ คือจะไปซ้ำเอาโปสเตอร์แหละ แต่ใจนึงก็คือจะไปดูซีนแอคชั่นอ่ะอีกรอบหนึ่ง คือตอนนี้ผมรอโปสเตอร์ที่เป็นลายของเซนิสึกับไคกาคุอยู่นะ ไม่รู้บ้านเราเนี่ยจะจัดโปรอีกไหม คือแบบโอ้สาธุครับ เอาเข้ามาหน่อยเถอะ <laughs> คือตอนนี้ผมมีคู่ทันจิโร่ กิยู อาคาสะ แล้วก็โดมะกับชิโนบุแล้ว ถ้าลายนี้มาเนี่ยผมจะได้เก็บครบสามคู่สักที หลักๆแล้วเหมือนคลิปนี้จะเป็นคลิปพูดคุยมากกว่ามาแชร์ข้อมูลตัวเกมนะ <laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมอีกเช่นเคยครับ และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนเดิม ผมจะลงไปอ่านแล้วก็พูดคุยด้วยครับ ส่วนเกมหน้าจากอนิเมะเรื่องไหนที่ผมจะหยิบมาคุยกันเนี่ย ก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์สักหนึ่งไลค์แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ
地獄に行くのはお前だ、無惨。絶対に逃がさない。必ず倒す。やってみろ。できるものなら。かまど炭治郎。